สวัสดีครับเพื่อนๆรักสุขภาพทุกท่านนะครับเอเป็นยังไงเนี่ยวันนี้อินเทอร์เน็ตยังไม่ทันล่มเลยเอ้ยยังไม่ทันเริ่มเลยทำท่าจะล่มแล้วนะครับวันนี้ฝนตกด้วยสงสัยสัญญาณอาจจะไม่ดีนะ อ่ะก็อ่ะลุ้นไปนะครับนะ วันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อสุขภาพที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ อยากมีสุขภาพดี นะครับอ่าโดยเฉพาะอ่าไม่ต้องเสี่ยงโรคภัยไข้เจ็บหรือร่างกายอ่อนแอหรือแก่เร็วผิดปกตินะครับ วันนี้เรื่องที่หยิบยกขึ้นมานะครับนำสาระมานำเรียนรับใช้เนี่ยก็คือเรื่องของ ฮอร์โมนเมลาโทนิน นะครับ ฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยนะครับ มันคือ ต้นทางเลยนะ ของยาอายุวัฒนะ นะครับอ่า ซึ่ง หลายคนก็คงจะเคยได้ยินคำว่าฮอร์โมนเมลาโทนินนะครับว่าเออมันเป็นฮอร์โมนที่ช่วยแห่งการนอนหลับอะไรอย่างนี้ จริงๆเรื่องของฮอร์โมนเมลาโทนินนะครับมีการศึกษาในกระบวนการทางชีวเคมีทางวิทยาศาสตร์มายาวนานเกินกว่าห้าสิบปี นะครับแล้วก็ ยังศึกษากันมาอย่างต่อเนื่องจนถึงในยุคหลังๆมาเนี่ย มันมีคำตอบมากมายเกี่ยวกับฮอร์โมนเมลาโทนินที่ไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องนอนหลับแล้วคล้ายกับอะไรหรือเปล่า คล้ายกับเรื่องวิตามินดีเลยเหมือนกับคนในสมัยก่อนจะรู้แค่ว่าวิตามินดีอ่ะ มันช่วยปกป้องเราทำให้กระดูกเราแข็งแรงอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆพอการศึกษาในสมัยใหม่เนี่ยเริ่มที่จะเรียนรู้อะไรที่ลึกซึ้งมากขึ้นเขารู้เลยว่ามันมากกว่านั้นหลายเรื่องจนไม่สามารถจะอธิบายได้หมดเลยนะครับมันเยอะมากนะครับไอฮอร์โมนตัวเมลาโทนินนี่เหมือนกันเลยคล้ายคล้ายเรื่องของวิตามินดีเลยนะครับคือความรู้ใหม่ๆเนี่ย เริ่มที่จะเห็นว่ามันเป็น factor เป็น master hormone ของกระบวนการจัดการอะไรหลายอย่างในร่างกายเราโดยเฉพาะหมวดการซ่อมแซมร่างกาย recover ร่างกายทีนี้ต้องเข้าใจก่อนนะ ว่า มนุษย์ทุกคนนะครับ ที่ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ มันใช้ชีวิตอย่างเดียวไม่ได้ มันจะต้องมีโหมดทวิภาวะคือการใช้ชีวิตกับการหยุด เพื่อที่จะ recover เขาเรียกว่าทวิภาวะระหว่างหลับกับตื่น นะครับเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันนะหลับกับตื่นคือสิ่งที่ตรงข้ามกันเราทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ เราตื่นอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวเราก็ตาย หรือเราหลับจนตื่นไม่ได้เราก็จะตาย นะครับทีนี้ทวิภาวะสองอย่างเนี้ยมันจะมีความสมดุลกันอยู่ทีนี้ไอ้ตัวฮอร์โมนสองตัวที่เป็นหยินหยางหรือเป็นทวิภาวะกันเนี่ยครับคือฮอร์โมนต้นทางตัวแรกเลยเขาเรียกว่า เซโรโทนิน นะฮะเซโรโทนินเขาเรียกฮอร์โมนกลางวัน นะ ฮอร์โมนตัวนี้เป็น master hormone ที่ควบคุมการทำงานในเวลากลางวันเช่น ทำให้เมตาบอลิซึมของกล้ามเนื้อทำงาน ทำให้ กระบวนการเผาผลาญสร้างพลังงานตอนใช้ชีวิต นะครับทำให้ส่งเสริมกระบวนการ เคมีเข้าไดเจสชันหรือกระบวนการย่อยในร่างกายสร้างเคมีย่อยไอฮอร์โมนพวกนี้เกี่ยวข้องหมดเลย นะครับชื่อว่าเซโรโทนินมันเป็นฮอร์โมนแห่งการใช้ชีวิต นะครับอ่าคือถ้าเราไม่มีฮอร์โมนตัวนี้เราก็จะตายเราจะทำอะไรไม่ได้เราจะนอนแห้งไปเลยครับคือไม่สามารถตื่นไม่สามารถลุกไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทีนี้นะครับไอฮอร์โมนตัวแรกตัวนี้ชื่อว่าเซโรโทนิน นะครับ จุดเริ่มต้นในการศึกษาทางวิทยาศาสตร์เมื่อยุคห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาไปค้นพบว่า ฮอร์โมนตัวนี้จุดเริ่มต้นมันมาจากต่อมในสมองของเราชื่อว่าต่อมไพเนียล นะครับต่อมเนี้ยเป็นต่อมเหมือนคล้ายๆเม็ดเกาลัดนะครับอยู่ที่สมองของเรา เวลาที่เรา แสงพระอาทิตย์มันขึ้นพอมันขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่ากลางวัน นะครับพอเวลากลางวันเนี่ยนะครับไอแสงพระอาทิตย์ที่ส่องลงมาเนี่ย มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันเป็นย่านความถี่นะมันเป็นย่านความถี่มันเป็นคลื่นพลังงานนะครับทีนี้พอเวลาที่ดวงตาเราเนี่ยไปเห็นแสงสว่าง นะครับแสงสว่างเวลามันเข้ามาที่ดวงตาเราเนี่ยครับ มันจะถูกแปลงสัญญาณ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่กระตุ้นให้สมองของเราอ่ะไอ้ตรงส่วนของต่อมไพเนียลผลิตฮอร์โมนตัวนี้ออกมานะครับผลิตฮอร์โมนตัวนี้ออกมา ทีนี้ฮอร์โมนตัวนี้พอมันถูกผลิตออกมามันก็จะมา support กระบวนการใช้ชีวิต แบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ทุกรูปแบบนะครับในการเผาผลาญในการย่อยอาหารในการทำงานอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย นะครับทีนี้มันผลิตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นหลักๆก็คือแค่ตัวนี้เองตัวแรกเท่านั้น นะครับพอผลิตขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็จะอยู่ในระดับร่างกายที่เพียงพอที่จะให้เราใช้เมื่อ เราใช้ชีวิตไปผ่านกลางวันไปพระอาทิตย์มันตกลง ทวิภาวะจะเกิดขึ้น พอแสงเนี่ยนะครับจากธรรมชาติหายไป พอแสงจากธรรมชาติหายไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับ ไอตัวฮอร์โมนเซโรโทนินตัวตัวที่มันเป็นฮอร์โมนกลางวันที่มันทำงานแบบ master hormone ในเวลากลางวันครับ มันจะต้องถูกกลายร่างมันจะต้องถูก activate และเปลี่ยนสภาพใหม่ไปเป็นฮอร์โมนกลางคืนจริงๆคือฮอร์โมนตัวเดียวกัน เซโรโทนินกับเมลาโทนินเนี่ยเป็นฮอร์โมนตัวเดียวกันแต่มันจะต้องถูกแปลงสภาพเพื่อที่จะเหมาะในการทำงานในเวลากลางคืนในอีกรูปแบบหนึ่งทวิภาวะอีกแบบหนึ่ง นะครับทีนี้ร่างกายเราอ่ะจะเอากรดอะมิโนจากอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย ซึ่งกรดอะมิโนตัวนี้ชื่อว่าทริปโทเฟนมันมีในอาหารทั่วไปเต็มไปหมดเลยในหมวดของโปรตีนไม่ว่ามันจะเป็นมาจากสัตว์หรือมาจากพืช นะครับแม้แต่ในผลไม้ มันมีกรดอะมิโนตัวนี้อยู่ เวลาเราได้รับการกินอาหาร ดูดซึมสารโปรตีนเหล่านี้เข้ามาเสร็จปุ๊บสารโปรตีนเหล่านี้ จะถูกเก็บเอาไว้ในร่างกายเพื่อที่จะ กลับขั้วฮอร์โมนอ่ากลับขั้วการทำงานของฮอร์โมนจากทวิภาวะหนึ่งไปสู่อีกทวิภาวะหนึ่ง ฮอร์โมนเซโรโทนินพอตอนค่ำมาเนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆถูกไอ้กรดอะมิโนทริปโทเฟนนี่นะครับ เปลี่ยนสภาพให้เปลี่ยนเป็นเมลาโทนินเปลี่ยนไปเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะพอเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินเนี่ยนะครับเมลาโทนินเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่จะทำให้เราสงบลงแล้วจะทำให้เรา down จะทำให้เรารู้สึกว่าต้องหยุด แล้วก็ค่อยๆเคลิ้มแล้วก็หลับไป นะครับเราก็หลับไป ในตอนที่เราหลับนั่นแหละสมัยก่อนเนี่ยเขาไปเห็นว่าพอฮอร์โมนตัวนี้เริ่มทำงานเนี่ย มันจะทำให้เราหลับเขาเลยเรียกว่าฮอร์โมน แห่งการนอนหลับ แต่พอการศึกษาที่ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆเห็นมากกว่านั้นก็คือตอนที่มันพาเราหลับนี่แค่ step แรก นะครับพูดง่ายว่างานของมันเนี่ย step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคือไล่ขึ้นไป step ที่หนึ่งคือแค่ทำให้เราหยุด แค่ทำให้ระดับการทำงานของประสาทของเราเริ่มช้าลง หัวใจเราก็จะลดลงอ่าอวัยวะอื่นลดลงกล้ามเนื้อคลายตัวทั้งหมด ตอนนี้คือลดเมตาบอลิซึมทั้งร่างกายแล้วนะ จากตอนกลางวันเนี่ยเมตาบอลิซึมทุกอย่างรวมกันหมดเลยตอนนี้มันลดลด down ปิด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 ไปทีละตัว standby ไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว sleep อะไปทีละตัวทีละตัวจนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการหลับ พอเข้าสู่กระบวนการหลับนะครับไอ้ตัวเมลาโทนินเนี่ย มันจะ ทำหน้าที่คู่กับฮอร์โมนลูกพี่มันอีกตัวหนึ่งที่หลังจากที่เราหลับแล้วฮอร์โมนตัวนั้นจะถูกกลับมาคือ growth hormone มันจะทำงานร่วมกันกับ growth hormone ทำให้เกิดกระบวนการอันดับแรกคือซ่อมแซมร่างกาย กระตุ้นการซ่อมแซมยีนเซลล์ต่างๆในร่างกาย นะครับแล้วก็ reverse ฟอกระบบเลือดในร่างกายทำลายสารพิษออกจากระบบเลือดมัน connect กับตับ ตับก็จะพอมีฮอร์โมนสองตัวนี้ทำงานพร้อมกันเนี่ยมันจะพาตับเข้าสู่โหมดขับสารพิษแบบ เต็มพิกัด ตอนที่เราใช้ชีวิตตอนกลางวันตับเราทำงานไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกระบวนการการจัดการสารพิษหรือ toxin ในร่างกายแค่นั้นเพราะว่ามันมันหลายเรื่องหลายอย่างตับต้องทำอะไรหลายอย่างแต่พอฮอร์โมนตัวนี้ตัดระบบลงมาเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะทำให้ตับของเราเนี่ย เริ่มที่จะไม่ต้องไปทำงานอะไรหลายอย่างและเริ่มที่จะเข้าสู่โหมดกระบวนการทำลายสารพิษ อย่างเข้มข้น ในตอนคืนเพราะตอนวันมันเผาผลาญมาเยอะไงสะสมสารพิษสะสมอะไรมาเยอะกลางคืนมันจะเริ่มล้างพิษออก ไอตอนที่เรานอนหลับนั่นนะไม่ใช่แค่ซ่อมแซมร่างกายอย่างเดียวมันต้องขับสารพิษที่อยู่ในร่างกายที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันออกจากร่างกาย ถ้าเกิดว่ากระบวนการนี้มัน ทำงานไม่สมบูรณ์หรือทำงานไม่ได้กระบวนการซ่อมแซมร่างกายก็จะ drop ไปกระบวนการขับสารพิษออกจากร่างกายก็จะ drop ไปโดยเฉพาะกระบวนการ conjugation นะครับเป็นกระบวนการทำลายสารพิษที่ค่อนข้างแรงมากตอนที่เรานอนหลับและตับจะจะค่อยๆผ่องถ่ายสารพิษผ่านระบบน้ำดี ลงสู่ลำไส้เล็ก ซึ่งจริงๆท่อน้ำดีเป็นท่อเดียวกับตอนที่เรากินอาหารเราก็ต้องใช้ท่อน้ำดีในการย่อย ท่อน้ำดีก็ทำงานเป็นทวิภาวะตอนกลางคืนทำงานทวิภาวะอีกแบบหนึ่งกลางวันก็ทำงานทวิภาวะอีกแบบหนึ่งคนละอย่างกัน นะฮะนี่คือกฎของธรรมชาติ ธรรมชาติเลยทำให้มนุษย์มองไม่เห็นในตอนกลางคืนมันมืดและถูกเปลี่ยนแล้วถูก activate ฮอร์โมนตัวเองแล้วทำให้ตัวเองต้องหยุดอันนี้คือกฎเดิมของธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ นะครับทีนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาเริ่มรู้แล้วโอ้ไอต่อมนี้ใช่ไหม มันเป็นตัวสำคัญเลยในการผลิตฮอร์โมนตัวนี้ เขาเลยทำการทดลองแบบ hardcore มากเลย คือเขาเอาหนูมาสองกลุ่ม นะครับ งานวิจัยโบราณเนี่ยเอาหนูมาสองกลุ่ม แล้วตัดเอาต่อมไพเนียลในสมองของหนูออก <laughs> โอ้โหเก่งมากเลยหมอคนที่ทำพวกนี้ได้นะครับตัดต่อมไพเนียลออก ทั้งสองกลุ่มเลยกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะฮะแล้วเขาก็จะศึกษาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันไม่มีต่อมเนี้ย แล้วมันมันจะสร้างเมลาโทนินได้ไหมหรือเป็นยังไงครับปรากฏว่านะครับเขาก็เลี้ยงหนูตามปกติ หนูกลุ่มที่หนึ่ง เขาไม่แทรกแซงอะไรหลังจากตัดต่อมแล้วก็ให้มันใช้ชีวิตธรรมดา ปรากฏว่าหนูกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ตายอย่างรวดเร็วทั้งๆที่อายุน้อยอายุยังไม่ใช่เป็นหนูแก่แต่ร่างกายมันทรุดโทรมจนมันตายเลย นะครับเกิดจากอะไรครับเกิดจากการที่มัน recover ตัวเองไม่ได้คือสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเวลาใช้ชีวิตมันเกิดอนุมูลอิสระเกิดการเผาผลาญ นะครับทีนี้พอเกิดกระบวนการขยะในร่างกายอ่ะและมันไม่สามารถที่จะ reverse เอาขยะออกได้หรือกระตุ้นการซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายได้เนี่ยมันจะตายเร็วมากคือหนูพวกนี้มันจะ อายุสั้นผิดปกติจนน่าตกใจ ทีนี้หนูกลุ่ม B เนี่ยกลุ่มที่สองเนี่ยตัดเอาต่อมไพเนียลออกเหมือนกัน แต่รู้ไหมครับ เขาเอาฮอร์โมนสังเคราะห์ที่เป็นเมลาโทนิน สังเคราะห์ฉีด ใส่เข้าไปเรื่อยๆเสมือนว่าถึงไอตัวเนี้ยมันไม่มีแต่ฉีดกระตุ้นจากภายนอกเข้าไป ปรากฏว่าไอ้หนูกลุ่มที่สองที่ผลิตฮอร์โมนตัวนี้ไม่ได้แต่ได้รับเนี่ย มันไม่ตาย มันมีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวแบบหนูปกติ นะครับทีนี้เขาก็เลยเริ่มเห็นว่าโอ้โห ไอฮอร์โมนตัวนี้มันมีผลมากเลยถ้ามันไม่ทำงานนี่คือจะตายเร็วมากเลย นะครับจะตายอย่างรวดเร็วเลยนะทีนี้ปรากฏว่านี่คือสิ่งที่เขาเริ่มที่จะเห็นว่าเอ้ยฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมัน มันมีความพิเศษในการทำให้สมดุลอายุเป็นปกติ อ่านะครับนะความรู้ตั้งแต่ยุค โอ้โหห้าสิบปีที่แล้วอะนะครับเป็นเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช้จำไม่ได้เป็นโปแลนด์หรือสวีเดนไม่รู้ที่เขาศึกษาเรื่องพวกนี้ยาวนานอะ ทีนี้นะครับ ปรากฏว่าการศึกษาสมัยใหม่มาเนี่ยเขาเริ่มพบว่านะครับ ไอ้ตัวแรกเนี่ยหมายถึงว่าเซโรโทนินเป็นตัวแรกที่สร้างขึ้นมาเนี่ย พอสร้างขึ้นมาเพียงพอมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นเมลาโทนินที่เพียงพอโดยมีกรดอะมิโนทริปโทเฟน นะครับ ทีนี้ เขาเริ่มพบว่านะครับ ในยุคหลังๆก่อนหน้านี้มาเนี่ยเขาก็เริ่มพบว่า มีบางคนมีกระบวนการจัดการสารโปรตีนในร่างกายเนี่ยไม่ดีผิดปกติ นะครับหรือขาดกรดอะมิโนตัวนี้เขาก็เพิ่มระดับกรดอะมิโนตัวนี้เข้าไปแล้วปรากฏว่าเมลาโทนินก็เริ่มกลับมาทำงานเป็นปกติอันนี้คือยุคแรกก่อนเริ่มไป boost ตัวเซโรโทนินนะไป boost เซโรโทนิน อ่าและหลังจากนั้น เขาก็เปลี่ยนไปเป็นเอาเมลาโทนินสังเคราะห์เลยคือสังเคราะห์มาให้กินเลยเหมือนในสไตล์ที่ทำกับหนู นะครับประเทศที่ทำก่อนเขาเลยคือประเทศอเมริกา <laughs> อเมริกานี่คือทำก่อนเขาเลยคือให้เอามาวางขายเป็นเป็นอาหารเสริมเลยคือไม่ใช่ยาบางบางประเทศก็ไม่ได้อาชัยก็ไม่แน่ใจประเทศไทยก็น่าจะยังไม่ได้เมลาโทนิน ไม่น่าจะมีกฎหมายควบคุมอยู่ไม่ไม่ไม่สามารถที่ได้เฉพาะบางประเทศ นะครับ อ่ะทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันมีการศึกษาทางสุขภาพมาหลายเชิงเนาะ และเชิงที่มาแรงในยุคหลังเนี่ย ก็คือกัดไมโครไบโอม โปรไบโอติกลำไส้ คือ สุดยอดของการดูแลสุขภาพ เพราะศาสตร์ตัวนี้ออกมานะครับโอ้โหมันช็อกหลายวงการมาก เขาไปค้นพบว่า ในทางเดินลำไส้ ของมนุษย์เนี่ย นะครับ ยาวๆเนี่ยเก้าเมตรเนี่ยครับ มันมีความสามารถสูงมากในการผลิตเซโรโทนินตัวแรกเลย ที่ลำไส้เกิดจาก โปรไบโอติก หรือจุลินทรีย์ที่มีวิวัฒนาการอยู่ในลำไส้ของเรา ทำงานร่วมกับเซลล์ลำไส้ไม่ใช่โปรไบโอติกอย่างเดียวและไม่ใช่เซลล์ลำไส้อย่างเดียว สองอย่างนี้ทำงานร่วมกัน ทำให้เกิดเซโรโทนินจำนวนเยอะมากเลยมากกว่าที่สมองสร้างขึ้นหลายเท่านะครับ เกิดที่ลำไส้ พอเกิดขึ้นที่ลำไส้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันถูกดูดซึมผ่านผืนผิวลำไส้ขึ้นไปที่ตับ ผ่านหลอดเลือดดำฝอยไปที่ตับแล้วตับเอาตัวนี้ครับเซโรโทนินเนี่ยส่งเข้าไปในเลือด แล้วก็เอาไปทำงาน พอกลางคืนก็เป็นตัวเดียวกันเนี้ยถูกเปลี่ยนไปเป็นเมลาโทนิน แสดงว่าตัวที่ boost ตัวแรกคือตัวเมเอ่อเซโรโทนินเนี่ย นะครับมันมาจากลำไส้ นะฮะมันมาจากลำไส้มากถึง บางบางวิจัยบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางวิจัยบอก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาก็ไม่รู้จะเอาไหนเนี่ยแต่สรุปแล้วมันเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะกว่าที่สมองสร้าง หลายเท่า นะครับหลายเท่าเลยนะฮะอ่าทีนี้อันนี้ส่วนหนึ่งแสดงว่านะฮะ ไอตัวสมดุลฮอร์โมนตัวเนี้ย มันมีความเกี่ยวข้องกับลำไส้ของเราจากวิวัฒนาการลำไส้ที่มันสร้างได้ นะครับทีนี้ เราก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายมองอ๋อถ้างั้นฉันคงไม่มีวันขาดฉันฉันไม่ต้องไป เอ่อให้ต่อมในสมองทำงานก็ได้ถ้าลำไส้สร้างได้เยอะขนาดนี้ นะถ้าลำไส้สร้างได้เยอะขนาดนี้น่าจะไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้ว นะครับแต่เดี๋ยวช้าก่อน การที่ลำไส้จะสร้างเซโรโทนินในลำไส้ได้นะครับ มันจะต้องมีอะไรบ้างหรือเปล่าไม่ใช่อยู่ดีๆมันจะสร้างได้เลย มันต้องมีโพลีแซคคาไรด์ ก็คือ ไฟเบอร์ มันต้องมีอาหารก่อนถ้าไม่มีอาหารกลุ่มนี้ตายกลุ่มนี้ตายไม่สามารถจะ connect สร้างกับพื้นผิวลำไส้ได้ แสดงว่า จุดเริ่มต้นต้นทางคือโพลีแซคคาไรด์หรือไฟเบอร์ ไฟเบอร์มาจากไหน มาจากอาหารธรรมชาติ และ นะครับยิ่งมีความสอดคล้องมากขึ้นอีกว่าสัตว์ในโลกใบนี้ที่ถูกออกแบบมาให้กินไฟเบอร์จะเป็นสัตว์ฟันเรียง ไม่ใช่สัตว์ฟันแหลมหยักหยัก สัตว์ฟันแหลมหยักหยักหรือ carnivore เนี่ย จะไม่สามารถที่จะกินไฟเบอร์ได้ นะครับมันไม่ใช่วิวัฒนาการของสัตว์เหล่านั้นสัตว์ที่กินไฟเบอร์ได้จะเป็นสัตว์ฟันทู่สัตว์เคี้ยวเอื้องสัตว์ฟันเรียบ และที่สำคัญคือสัตว์ที่ถูกออกแบบมากินไฟเบอร์ขากรรไกรจะโยกได้ทั้งหมดขึ้นบนลงล่างซ้ายขวา สัตว์ที่กินไฟเบอร์ไม่ได้จะ ยกขากรรไกรได้แค่ เข้าขึ้นบนลงล่าง นะครับโยกซ้ายขวาไม่ได้ กรามของมนุษย์เนี่ยครับมันสามารถที่จะไปซ้ายไปขวาได้นี่คือคุณสมบัติของกระบวนการหั่น มันไม่ใช่ซ้ายขวาอย่างเดียวนะเข้าออกได้นะคือขากรรไกรเราเลื่อนเข้าเลื่อนออกงี้ได้ซ้ายขวางี้ได้ขึ้นบนลงล่างได้คือทุกทุกระนาบสามแกนน่ะถ้าเป็นกิมบอนแบบกันสั่นเขาเรียกสามแกนนะฮะ คือมันไปได้ทุกแนว อันนี้คือคุณสมบัติของสัตว์กินไฟเบอร์ ด้วยวิวัฒนาการของสัตว์กินไฟเบอร์เนี่ยคือมันสร้างสภาพนี้มาหนึ่ง ระบบตั้งแต่ในปากนี้บ่งชี้ว่าเป็นสัตว์กินไฟเบอร์ มนุษย์จึงเหมาะสมในการกินพืชพันธุ์ธัญญาหารมาก นะครับอันนี้คือเอาแค่มองแค่สรีระก่อนแต่พอมาดูข้างใน ลำไส้ที่ยืดยาวยืดเหยียดพร้อมกับ วิวัฒนาการของจุลินทรีย์ในลำไส้ เป็นชนิดที่ support ไฟเบอร์อย่างที่ ไม่มีใครมาหักล้างได้เลย โดยเฉพาะสองกลุ่ม นะฮะแลคโตบาซิลัสกับบิฟิโดแบคทีเรีย ไอ้สองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มย่อยไฟเบอร์และกระตุ้นให้ลำไส้ผลิตเซโรโทนิน นะครับอ่าทีนี้แสดงว่า ต้นทางอันดับแรกก่อนเราต้องเอาไฟเบอร์มาเลี้ยงไอ้กลุ่มจุลินทรีย์ลำไส้ แสดงว่าเราต้องกินพืชพันธุ์ธัญญาหารที่มีไฟเบอร์ นะครับอ่าเราต้องกินอาหารกลุ่มนี้เข้ามา พอเรากินอาหารกลุ่มนี้เข้ามานะครับ มันก็จะเกิดกระบวนการใช่ไหมไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์อ่าจุลินทรีย์มันก็จะสามารถที่จะสร้างกลไกต่างๆขึ้นมาเยอะไม่ใช่แค่นี้หรอกมาทั้ง short chain fatty acid ทั้งผลิตกลุ่มวิตามิน B complex อะไรมาเต็มมาหลายตัวมาหลายอย่างเต็มไปหมดอ่ะ นะครับอ่ะ นี่คือกระบวนการคือหนึ่งการกิน ถ้าคนที่อยากจะเริ่มต้นทางเนี่ย นะครับให้มีเมลาโทนินคืออยู่ปลายทางแล้วเนี่ยครับต้นทางคือต้องทำวัตถุดิบตรงนี้มาให้ดีก่อนอาหารไฟเบอร์ห้ามขาด กินทุกวัน ธัญพืช ข้าวกล้องถั่วงาพืชผักผลไม้อันนี้มีไฟเบอร์ นะฮะมีไฟเบอร์ อ่ะทีนี้ พวกนี้มันก็จะได้อาหารอ่ามันก็จะกระตุ้นการสร้างเซโรโทนินขึ้นมาเข้าไปสู่กระแสเลือด และเอาไปใช้ต่อไป นะครับแต่ทว่า ถ้าคุณ ใส่ยาพิษบางอย่างลงไปในร่างกาย เป็นยาพิษชนิดที่ฆ่าไอ้พวกตัวเล็กๆเหล่านี้โปรไบโอติกเหล่านี้ คุณจะเริ่มสร้างเซโรโทนินในลำไส้คุณไม่ได้ซึ่งมันเป็นแหล่งใหญ่ถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ฆ่ามันไงมียาพิษอะไรไปฆ่ามันบางคนฆ่าโดยไม่รู้ตัว นะฮะ มันมียาในทางการแพทย์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าแอนตี้ไบโอติกเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เวลาเราเกิดการติดเชื้อแล้วมีเชื้อโรคอะไรเข้ามาในร่างกายเราเนี่ย นะครับ เอ่อจะมียาตัวเนี้ยที่ถูกใช้ทางการแพทย์พอเอายาตัวนี้ใส่เข้ามาเนี่ยยาตัวเนี้ยจะล้มกระดานทิ้งหมดเลยคือจะทำลายเชื้อแบคทีเรียทุกประเภทในร่างกายเราทิ้งหมดไม่เลือก ไม่เลือกจะเป็นเชื้อเลวเชื้อดีไม่รู้ทำหมด พอเราถูกใช้ยาชนิดนี้มาเนี่ยไอตัวโปรไบโอติกในลำไส้ของเราเนี่ยครับ มันจะถูก reset หมดเลย ตาย นะตาย พอหลังจากโอเคเราใช้ยาไปสักพักหนึ่งจนเรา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 หายป่วยอะ หมอเขาจะมีระยะการใช้ยา antibiotic นะไม่มีหมอคนไหนหรอกมาอ๋อใช้ได้ไม่จำกัดครับใช้ไปตลอดชีวิตไม่มีครับ ในทางการแพทย์ไม่มี antibiotic ต้องถูกควบคุมการใช้ต้องใช้ให้จบคอร์สด้วยใช้จบคอร์สบางทีหายแล้วก็ยังให้ซ้ำต่อให้จบคอร์สแล้วให้หยุดเลยนะ เขาไม่ให้กินต่อเพราะมันมีผลต่อแบคทีเรียในร่างกายแบคทีเรียดีด้วย นะครับ microflora นะ gut microbiome หรือโปรไบโอติกนี่ตายราบเลย นะฮะปรากฏว่าไอตัว antibiotic เนี่ยมันจะถูกควบคุมในการใช้อ่าโอเคถ้าคุณจะต้องป่วยจริงๆคุณถูกหมอสั่งใช้คุณก็ใช้ไป แล้วคุณถูกควบคุม นะฮะอ่า